คลิปวิดีโอนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่หรือบูลลี่ใดๆนะครับ โปรดอย่าดราม่ากันทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจจะมีคำหยาบไปบ้างต้องขออภัยไว้ด้วยเด้อ ก็เพิ่งจะผ่านพ้นไปหยกๆกับบรรยากาศในการเกณฑ์ทหาร วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูของเหล่าบรรดานางฟ้าที่มารับเลือกในการเกณฑ์ทหารครั้งนี้ ใครเห็นแล้วก็ต้องอุทานเป็นเสียงเดียวกันว่า อกอีแป้นแล่นระทึกเข้าตึกแขก จะสวยปังดังประทัดตรุษจีนขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยจ้า มาเริ่มกันที่คนแรกก็ทำเอาเรดาร์พังกันเลยทีเดียว ไปกันที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ น้องลูกเม่น ใครเห็นก็ต้องช็อก ถ้าไม่บอกก็นึกว่าดาวมหาลัยที่ไหน ครั้งนี้เธอเข้ามาผ่อนผัน เพราะยังศึกษาอยู่ แถมดีกรีก็ไม่ธรรมดา เคยชนะประกวดสาวประเภท 2 ที่จังหวัดแพร่อีกด้วย ว้าว ความฝันของเธอนะครับ ก็อยากให้กองทัพเนี่ยรับสาวประเภท 2 เข้ารับราชการ เพราะกองทัพก็มีทหารหญิง อยากให้มีสิทธิเท่าเทียมกัน เธอบอกเลยนะ จะสมัครเป็นคนแรกเลย ยังอยู่กันที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เน็ตไอดอลคนดัง น้องบาสตี้ เห็นแล้วก็ต้องขยี้ตาแรงมาก เพราะเธอสวยจนซัชนียังต้องอายอ่ะ น้องบาสตี้เธอเป็นเน็ตไอดอลที่มีคนตามนับล้านเลยทีเดียว เคยอัดคลิปที่โด่งดังชั่วข้ามคืน ด้วยการเต้นกับแม่ที่มีคนดูถึง 2 ล้านคนเลย เธอมารายงานตัวคัดเลือกเกณฑ์ทหารที่อำเภอชาติการเต็ม10ให้10ไม่หักเลยคนนี้ ต่อมาสาวสวยสไตล์เกาหลี บอกเลยโลกนี้อยู่ยากแล้ว มาจาก Facebook ที่ชื่อว่าเบลล่าวรรณดา แคปชั่นใน Facebook ระบุว่า วันเกณฑ์ทหารอ้ายจับได้ใบดำ วันนี้มารายงานตัวเรียบร้อยดีค่ะ เป็นที่ฮือฮาของชาวโซเชียล แชร์ภาพกันอย่างกว้างขวาง คนนี้สวยละมุนจริงๆ ไปกันอีกมากันที่สาวสองลูกครึ่ง เปล่งประกายออร่าแรงมาก น้องโอเว่น วิริยาเข้ม มารายงานตัวคัดเลือกที่หอประชุมมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สวยเป๊ะเตะตา เบ้าหน้าคมสุดๆ ปัจจุบันศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา โอ้โห ยอมรับคนนี้สุดจริง สาวสวยหน้าหวาน คิ้วโก่ง จมูกโด่ง มารับเกณฑ์ทหาร มีชื่อจริงว่าภูรินัทจันสุภาเสนจากจังหวัดอุตรดิตถ์สวยมงลงเพราะเคยได้รับตำแหน่งดาวเทียมที่คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ประจำปี 2560 ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยและวัฒนธรรมปักกิ่งที่ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ตายตายตายเจอสวยแบบนี้ตายลูกเดียว สาวตาโตสวยกระแทกตาคนต่อมา ทิติพงศ์โลหิตสกุล อายุ 20 ปีบริบูรณ์ นักแสดงสาวคาบาเล่ทำเอาเจ้าหน้าที่ทหารที่มาประจำการในการคัดเลือกถึงกับตะลึงตึงโป๊ะ ถอดแมสมาที นึกว่ามางานกองประกวดนางงาม เปล่า เธอมาคัดเลือกเกณฑ์ทหารนี่แหละ เป็นไง สวยสมมงอย่างที่พูดไว้ไหมยุคนี้ก็เป็นยุคที่ทุกคนเท่าเทียมกันหมดแล้ว ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่มารับเลือกในการเกณฑ์ทหารนะครับ ก่อนจะจากกันไป ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันหน่อยนะ ส่วนวันนี้ต้องขอตัวก่อน บ๊ายบาย